ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้าของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง
วันที่ 22 ตุลาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด 7 กับ 8 ฟัน 7 เจาะ 72 73 70 80 82 83 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 5 กับ 6 ฟัน 6 เจาะ 57 58 59 67 68 69 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 5 กับ 6 ฟัน 5 เจาะ 54 57 58 67 68 64 แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด 1 กับ 0 ฟัน 0 เจาะ 03 04 05 13 14 และ 15
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ